ถึงจุดนี้เราก็ได้รู้จักหุ้นกันไปมากพอสมควรแล้วนะครับ โดยเฉพาะตอนที่แล้วเราได้คุยกันเรื่องของดัชนีหุ้น ซึ่งเป็นตัวแทนตลาดหุ้นไปแล้ว นะครับ ในตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของเป็นเรื่องเฉพาะทางแล้วนะครับ ก็คือหุ้นกับการเอามาใช้ประโยชน์ในระยะยาวนะครับวิดีโอตอนนี้ตั้งใจจะอธิบายว่าทำไมจึงมีคำกล่าวว่าสำหรับการลงทุนระยะยาวแล้วเนี่ยหุ้นเป็นเครื่องมือที่ดีที่สุดให้ผลตอบแทนได้สูงที่สุด แล้วก็ ความเสี่ยงในระยะยาวอาจจะต้องถือว่าน้อยมากนะครับ หวังว่าข้อมูลนี้จะช่วย support ความเชื่อเหล่านั้น แล้วก็ทำให้ท่านใดที่ตั้งใจจะลงทุนระยะยาวโดยใช้หุ้นเนี่ย ได้สามารถที่จะลงทุนได้สำเร็จมากขึ้นนะครับ ผมขอนำตารางนี้มาใช้อีกครั้งนะครับ เพื่อจะบอกว่าลงทุนระยะยาวเนี่ยเราต้องเตรียมคือต้องรู้จักเรื่องพวกนี้ไว้นะครับ นี่คือตารางสรุปผลตอบแทนของดัชนี Set Index ก็คือดัชนีที่เป็นตัวแทนตลาดหุ้นไทย นะครับ ตั้งแต่ปี 1976 ถึง 2013 ก็คือตั้งแต่ตลาดหุ้นก่อตั้งมานะครับ แยกผลตอบแทนให้เห็นชัดเจนระหว่าง Capital Gain ตรงนี้นะครับ CGU ซึ่งเกิดจากราคาหุ้นนะครับ ถ้าติดลบเนี่ยเป็นตัวสีแดงก็คือปีนั้นหุ้นตกนะครับ ถ้าเป็นตัวสีดำคือเป็นเครื่องหมายบวกไม่ติดลบเนี่ยก็แปลว่าปีนั้นหุ้นขึ้นนะครับ อันนี้ Capital Gain อีกส่วนหนึ่งคือ Dividend Yield Dividend Yield นี่คือผลตอบแทนที่เกิดจากผลกำไรของบริษัท แล้วบริษัทมีการจ่ายออกมาในรูปของเงินปันผล นะครับเราเคยคุยไปกันไปว่า Dividend เนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัวนี้มันเกิดจากธุรกิจจริง เกิดจากกิจการนะครับ ส่วน Capital Gain เนี่ยมันก็เกิดจากความคาดหวังที่มีต่อกิจการนะครับ จับรวมกัน 2 ตัวก็ได้เป็น total return นะครับ ระยะยาวตั้งแต่ตลาดหุ้นไทยเปิดมาเนี่ย ประมาณ 38-39 ปีก็ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12%อันนี้คิดในอัตราทบต้นนะครับ เป็นอัตรา ศัพท์เทคนิคเราเรียกว่า geometric mean นะครับมันจะไม่เท่ากับการจับบวกกันแล้วหารปีนะครับ มันจะต้องมีการคิดคำนวณที่ยากกว่านั้นนิดนึงนะครับ แต่ว่าเวลาเราลงทุนจริงเนี่ยระยะยาวเราควรให้ความสำคัญกับผลตอบแทนทบต้นนะครับ ว่ามันทบต้นแล้วเท่าไหร่ นะครับ 12 นี่ก็ถือเป็นอัตราที่สูงมาก แล้วก็เป็นอัตราที่ใกล้เคียงกับหุ้นขนาดเล็กในประเทศขนาดใหญ่งงไหมครับ อย่างในสหรัฐเนี่ยเนื่องจากบริษัทเขาใหญ่มากนะครับจะเอาบริษัทไทยไปเทียบเนี่ยมันเทียบได้แค่ small stock คือหุ้นเล็กของเขาเท่านั้นเอง หุ้นเล็กในสหรัฐเนี่ยก็ผลตอบแทนประมาณนี้แหละครับ 12% นะครับ ดังนั้นนี่ก็เป็นผลตอบแทนระดับปกติของหุ้น ผมเชื่อว่าหุ้นประเทศกำลังพัฒนาก็พอจะหวังได้ประมาณนี้นะครับ ในแง่ของการลงทุนระยะยาวเนี่ย เราอาจจะเลือกค่า 12 เนี่ยเป็นค่าที่จะเป็น guideline เป็นหลักในการที่จะวางแผนบวกลบจาก 12 ได้นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากให้เตรียมไว้อีกด้วยก็คือเรื่องของความผันผวนระหว่างทาง นะครับ บางทีเราตั้งใจลงทุน 20-30 ปี แต่ลงทุนไป 2-3 ปี หรือปีเดียวเราก็ ทนไม่ไหวกระเด็นออกมาจากตลาดแล้วนะครับดังนั้นจึงควรต้องเตรียมใจไว้ก่อนว่าเราอาจจะเจอปีอย่างนี้ก็ได้นะครับผมวงสีเขียวเอาไว้นี่คือปีที่หุ้นขึ้นมหาศาลนะครับขึ้นแรงมากนะครับขึ้นเกิน 100% ซึ่งบางท่านลงทุนปุ๊บอาจจะโชคดีเจอปีแบบนี้เลย นะครับถามว่าหุ้นขึ้นแล้วมันน่ากลัวยังไง จริงๆมันก็ถือว่าเป็นปัญหานะครับแต่อาจจะบอกว่าเป็น good problem คือเป็นปัญหาที่ดีก็ได้เพราะว่าพอมันขึ้นเราก็ได้กำไรแต่ว่าข้อเสียคือบางทีพอกำไรแล้วเนี่ยเราจะเริ่มเกิดอาการห่วงกำไร นะครับห่วงกำไรรู้สึกว่ามันขึ้นมาเยอะแล้วกลัวว่ามันจะมีวิกฤตกลัวว่ามันจะตกกลับลงไปแล้วกำไรที่ได้จะหายไปเนี่ยก็มักจะอยากที่จะทำกำไร take profit ออกมายืนอยู่นอกตลาดรอดูสถานการณ์ก่อน นะครับจริงๆก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็คงได้เงินออกมาก้อนหนึ่งพร้อมกำไรแต่ว่าความเสียหายมันจะทำให้ผลลัพธ์ระยะยาวเนี่ยไม่สำเร็จเพราะว่าพอเราออกมาแล้วเนี่ยสมมติว่าเราออกมาแล้วแล้วหุ้นมันขึ้นต่อโดยส่วนใหญ่คนก็อาจจะไม่กล้าเข้าไปซื้อแล้วนะครับในราคาที่แพงกว่าเดิม กว่าที่จะกล้ากว่าที่จะ กล้าเข้าไปอีกครั้งบางทีหุ้นก็ยิ่งแพงขึ้นไปกว่าเดิมแล้วพอซื้อเข้าไปเสร็จเกิดอาการว่ามันตกอย่างเงี้ย นะครับไอ้ความมั่นใจที่เคยมีมันก็หดหายไปเรื่องจะลงทุน 20-30 ปีสุดท้ายก็กลายเป็นการไปเล่นๆซื้อๆขายๆไป นะครับอยากให้มองลงทุนเป็นลงทุนไม่ใช่การเล่นนะครับเงินเล่นถ้าอยากจะเล่นกันออกมาไว้เล่นส่วนหนึ่งนะครับ นี่คือปัญหาที่ดีคือมันขึ้นแรง ปัญหาที่แย่แล้วครับ คือปัญหาที่เป็นปัญหาจริงๆคือเนี่ยครับปีที่มันติดลบเยอะๆนะครับโอเคถ้าลงทุนระยะยาวถ้าเราเข้าใจมันดีเนี่ยเราก็จะรู้ว่าการติดลบเนี่ยการขาดทุนเยอะๆเนี่ยมีเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับการจะลบ 50% หรือลบต่อเนื่องหลายปีตัวนี้นะครับลบ3ปี ตรงนี้94ถึง98เนี่ยอันนี้วิกฤตต้มยำกุ้งนะครับลบต่อเนื่อง 4-5 ปีนะครับ ก็ถ้าเราเตรียมใจไว้แล้วคือมีความเข้าใจแล้วเนี่ยการติดลบมันก็อาจจะมองเป็นโอกาสเพราะว่าคนโดยทั่วไปคนที่มีเงินออมนะครับยิ่งมนุษย์เงินเดือนหรือคนทำงานเนี่ยเราจะมีเงินออมเพิ่มไปเรื่อยๆนั่นคือมีโอกาสหลายครั้งที่เราจะได้ซื้อหุ้นในราคาที่ถูกนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เตรียมใจไว้ก่อนเนี่ยเราจะถูกการเหวี่ยงแรงขนาดนี้ครับเหวี่ยงกระเด็นออกมานอกตลาดแล้วคราวนี้มันจะเป็นการกระเด็นออกมาแบบที่เราขาดทุนจริงๆคือมีการ realize หรือรับรู้ผลขาดทุนออกมา อาการเข็ดจะเริ่มเกิดหรืออาการที่ ไม่เชื่อไม่ศรัทธา แล้วในเครื่องมือนี้มันจะเริ่มเกิดผลก็คือเราก็อาจจะกลายเป็นคนที่ไม่เข้ามาในหุ้นอีกหรือว่าลงทุนเล่นๆไปนะครับไม่ได้ลงทุนเงินที่จะเปลี่ยนชีวิตได้ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็คงต้องบอกว่าต้องเตรียมใจไว้ก่อนครับคนที่ลงระยะยาวยังไงก็เจอครับ ช่วงที่ดีสุดๆช่วงที่แย่สุดๆมันเกิดอยู่แล้วแล้วผมมักจะบอกว่าเตรียมไว้เลยครับมันอาจจะเกิดขึ้น วันแรกเดือนแรกปีแรกที่เราเริ่มลงทุนเลยด้วยซ้ำ นะครับ แต่ว่าเอาในแง่ระยะยาวเนี่ยมันมีสังเกตนะครับว่าการที่มันขึ้นลงเนี่ยส่วนมากมัน Impact มาจากตรงนี้ครับจากฝั่ง Capital Gain คือจากฝั่งราคานะครับ แต่ Dividend แล้วเนี่ยจริงๆลองสังเกตนะครับ Dividend เป็นบวกอยู่ตลอดนะครับ Dividend ที่เป็นบวกตลอดเนี่ยแล้วจริงๆระยะยาวเนี่ย ถ้าเราแยกองค์ประกอบของหุ้นออกมาชัดเจนนะครับลงระยะยาวเนี่ยเราจะได้เงินปันผลเนี่ยแหละครับเป็นตัวช่วยอย่างมากที่ทำให้การลงทุนหุ้นระยะยาวแล้วมันผลตอบแทนดีและความเสี่ยงลดลงนะครับลองดูนะครับผมแยกองค์ประกอบออกมาว่าการที่ Set Index เนี่ยมันเคยได้ผลตอบแทนประมาณ 12% เนี่ยมันเกิดจากปันผล 4% ครึ่งโดยประมาณ นะครับมันเกิดจากราคาหุ้นเนี่ย 7% ครึ่งโดยประมาณนะครับ รวมแล้วก็ได้เป็น total return ประมาณสัก 12% โดยประมาณนะครับจากข้อมูลช่วงนี้นะครับ 1976 ถึง 2013 บางทีโฟกัสของเราเนี่ยไปโฟกัสอยู่ที่ราคาหุ้นมาก เราจะเห็นว่าโอเค 7.5% เนี่ยมาจากราคาหุ้นแต่อย่าลืมนะครับว่า 4.5% ก็มาจากเงินปันผลมันเป็นสัดส่วนประมาณสักแบบ 40% โดยประมาณนะครับ 40-60 นะครับ นั่นแสดงว่า ในยามที่หุ้นไม่ดีเนี่ยถ้าเรา กลับมาโฟกัสที่สิ่งที่จะได้ค่อนข้างแน่นอนเนี่ยคือเงินปันผลเนี่ย มันจะทำให้เรามีความอดทนที่ดีขึ้นนะครับแล้วเงินปันผลเนี่ยจริงๆก็คือเป็น factor ที่มหัศจรรย์ที่ทำให้คนลงทุนหุ้นเนี่ยได้ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเป็น 12% นะครับคนที่ซื้อขายขาย บางทีเนี่ยบางคนลงทุนหุ้นมาไม่รู้จักนะครับคำว่าเงินปันผลเช็คปันผลไม่เคยได้กับเขาเพราะว่าถือหุ้นไม่เคยได้ยาวไม่เคยไปถือคร่อมช่วงที่มีการจ่ายเงินปันผลเลย นะครับแต่คนระยะยาวเนี่ยเราควรหวังกับฝั่งนี้นะครับลองดูกันว่าเงินปันผลมันมีความพิเศษยังไง นะครับ อันนี้แยกมาให้ดูในช่วง 15 ปีล่าสุดที่ผ่านมานะครับมี Capital Gain มี Dividend นะครับมี Total Return อันนี้ Set Index ต้นปีนี่ Set Index ปลายปีนะครับสังเกตว่าถ้าปี 99 เนี่ยขึ้นจาก 355 จุดมาเป็น 481 ก็บวกมาประมาณ 35% นะครับตัวที่ผมอยากจะเน้นก็คือเนี่ยครับลองสังเกตนะครับ Dividend Yield ของตลาดหุ้นไทยนะครับผมย้ำว่านี่เรากำลังคุยกันถึงการลงทุนหุ้นเป็นกลุ่มอยู่นะครับหรือว่าลงทุนหุ้นเป็นดัชนีหรือเป็นตลาดเนี่ย ปันผลเนี่ย บวกทุกปีนะครับจริงๆมันบวกทุกปีมาตั้งแต่เปิดตลาดด้วยซ้ำครับไม่ใช่แค่15ปีนี้ ดังนั้นในแง่ของการลงทุนระยะยาวเนี่ยเราถือไปแม้ราคามันจะตกเนี่ยแต่เราอาจจะมองว่าราคาที่ตกเนี่ยเป็นราคาชั่วคราวนะครับอย่างน้อยเนี่ยจะมีปันผลมา refill นะ refill ปีละเท่าไหร่ ปีละ 4.5% โดยประมาณนะครับดังนั้นจริงๆถ้าเราต้องลงทุนอีกหลายปีอย่างน้อย 4.5% มันชนะดอกเบี้ยออมทรัพย์นะครับชนะการลงทุนในตั๋วเงินคลังชนะการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นๆนะครับชนะเงินเฟ้อคือตัวมันเองเนี่ยเฉพาะปันผลมันชนะ เครื่องมืออื่นๆที่เรามีอยู่แล้วดังนั้น ราคาก็รอได้ อย่างน้อยมีตัวนี้มา refill เรื่อยๆ ก็น่าจะพออุ่นใจได้นะครับ คุณสมบัติอีกแบบหนึ่งที่ถือว่าดีมากๆสำหรับเงินปันผลก็คือเงินปันผลเนี่ยมันมีการเติบโตในตัวมันเองด้วยครับ ผมดูนะครับ dividend yield ที่แสดงตรงนี้ มันเป็น dividend yield ที่คำนวณโดยคิดราคาณต้นปีเนี่ยนะครับมาเป็นต้นทุน นะครับการที่บอกว่าปันผล 3% ในปี 2013 เนี่ย มันเกิดจากการเอาเงินปันผลนะครับเทียบกับดัชนีของปี ของต้นปี 2013 มันก็ได้พบว่าได้ 3% แต่ว่าคนที่ลงทุนระยะยาวเนี่ยจะได้ impact ตัวนี้ด้วยครับลองดูนะครับผมคำนวณมาอีกคอลัมน์หนึ่งให้ดูว่านี่คือ dividend yield นะครับ dividend yield เหมือนกันกับคอลัมน์นี้เลย แต่ว่าเป็นการ fix ต้นทุนเอาไว้ว่าในเคสที่เราลงทุนตั้งแต่ปี 99 นะครับคือเราซื้อที่ต้นทุนก็คือดัชนีเนี่ยครับ 355.81 จุดเนี่ยเราซื้อเราถือมาเรื่อยๆดูนะครับซื้อปีแรกเนี่ยซื้อราคานี้ได้ยิวมา 0.83% นะครับแต่ว่าถ้าเราถือมาเรื่อยๆเนี่ยโดย fix ต้นทุนค่านี้เอาไว้นะครับปีต่อมาเราจะเริ่มได้ยิว 1.3% 1.7% 2.7% 4% 5% จนมาถึง 11% นะอีก15ปีถัดมานะครับ Dividend yield เริ่มต้นเนี่ย ที่เราเคยได้แค่ 1% 2% เนี่ยมันกลายมาเป็น 12% ต่อปีนะครับ 10% ต่อปีเนี่ย โดยที่เรายังไม่ต้องไปลุ้นจากราคาหุ้นเลยด้วยซ้ำ หมายความว่า เป็นเนื่องจากเราสามารถเราล็อกต้นทุนไว้ในอดีตซึ่งเป็นต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำครับแล้วธรรมชาติของปันผลเนี่ยมันจ่ายมาจากผลกำไรของบริษัท แล้วผลกำไรของบริษัทเนี่ยมีการเติบโตทุกปีดังนั้น dividend yield เนี่ยเราจึงเห็นว่าถ้า fix ต้นทุนไว้เนี่ยเราจะพบว่า yield มันสูงขึ้นทุกปีด้วยนะครับ yield มันสูงขึ้นทุกปีอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยตรงนี้ผมทำมาให้ดูนะครับ dividend growth ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเทียบปีต่อปีครับว่ามัน growth ปีละเท่าไหร่ นะครับผมเอาช่วงหลังๆสรุปมาให้ดูว่าช่วงหลังๆเนี่ยประมาณสัก10กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ growth อยู่เฉลี่ยปีละ 11% นะครับหมายความว่าตัวปันผลเนี่ยนอกจากมันจะบวกทุกปีแล้วมันยังโตทุกปีด้วยดังนั้นยิ่งถือยาวก็ยิ่งได้เปรียบนะครับบางคนเนี่ยลงทุนหุ้นบางตัวซื้อมาไว้เป็น20ปีแล้วเนี่ย ปันผลที่ได้เนี่ยปีนึงเนี่ยโอ้โหมันน่าสนใจกับ Capital Gain เยอะนะครับเรื่องของปันผลเนี่ยก็จะมาช่วยครับให้เราลงทุนระยะยาวได้ดีขึ้นนะครับช่วยให้เรา shift focus จากการมองที่ราคาอย่างเดียวเนี่ยมาเป็นการมองที่โอกาสจะได้การเติบโตจากเงินปันผลพวกนี้นะครับซึ่ง ผลก็คือว่าพอเราเอาข้อมูลเหล่านี้เอาผลตอบแทนจริงเอาเรื่องของเงินปันผลเอาเข้ามารวมเอามาวิเคราะห์เนี่ยเราจะพบว่าความเสี่ยงของหุ้นนั้นเนี่ยจะบอกว่ามันเสี่ยงก็ตอบได้ว่าเสี่ยง จะตอบว่ามันเสี่ยงน้อยก็ตอบได้ว่ามันเสี่ยงน้อยนะครับมันขึ้นอยู่กับ factor หนึ่งก็คือระยะเวลาการลงทุนว่าเราได้เตรียมเวลาให้มันพอหรือเปล่านะครับหน้านี้จะเป็นหน้าสุดท้ายของวิดีโอตอนนี้นะครับจะแสดงให้เห็นว่า ถ้าเราเตรียมระยะเวลาให้ถูกต้องเนี่ยความเสี่ยงของหุ้นมันจะเปลี่ยนไป นะครับแท่งนี้นะครับแท่งกราฟแท่งนี้ เป็นแท่งที่เขียนว่า one year เนี่ยเป็นการทดลองนะครับว่าถ้าเราลงทุนหุ้นเพียง1ปี คือซื้อ แล้วอีก365วันถัดไปเนี่ยขายทิ้งเลย ซื้อเสร็จอีก1ปีขายทิ้งเลย เราจะพบว่ามีโอกาสได้ผลตอบแทนเป็น range อย่างนี้ครับเป็นพิสัยตรงนี้นะครับหมายความว่าถ้าปีไหนฟลุกที่สุดหรือโชคดีที่สุดเนี่ยเราจะได้ผลตอบแทนมากถึง 132% นะครับอันนี้คือซื้อ1ปีแล้วขายทิ้ง ปีไหนที่ซวยที่สุดซื้อปุ๊บเราจะขาดทุนได้มากถึง 52.48% นะครับอันนี้ต่อปีนะครับ ช่วงมันกว้างมากแต่ถ้าเกิดเรามีชีวิตแบบมีเวลาเยอะมากสามารถทดลองอย่างนี้ได้ครับซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายซื้อแล้วขายเนี่ยหลายๆรอบหลายๆรอบเป็น20 30 40 50รอบเนี่ยค่าเฉลี่ยมันอยู่ที่ประมาณนี้ครับประมาณ 20% นะครับอันนี้คือค่าเฉลี่ยของการถือ1ปีนะครับแต่เอาจริงเนี่ยใครจะมีเวลามากรอบขนาดนั้นใช่ไหมครับเราซื้อทดลอง trial แรกคือครั้งแรกแล้วไปเจอติดลบ52รอบต่อไปเราก็ไม่อยากลองแล้วครับดังนั้น1ปีก็ยังถือว่าเสี่ยงมากนะครับการลงทุนมีเวลาแค่ปีนึงจะต้องใช้เงินเนี่ยแล้วมาลงทุนในหุ้นนะครับเสี่ยงมากนะครับอาจจะขาดทุนได้ถึงครึ่งนึงนะครับลองเปลี่ยนมาเป็น3ปีบ้างวงเล็บตรงนี้นะครับ วงเล็บที่เขียนว่า 37% เนี่ยมันหมายความว่าลงทุน100ครั้งจะขาดทุน37ครั้งนะครับหมายความว่าถ้าเราทำสุ่มอย่างเงี้ยสุ่มซื้อ1ปีแล้วขายซื้อ1ปีแล้วขายเนี่ย ทำ100ครั้งจะขาดทุน37ครั้งนะครับลองเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนเป็นถือ3ปีบ้างคือซื้อแล้วอยู่กับมัน3ปีให้ได้ พิสัยมันจะแคบลงแล้วครับจากที่มันเยอะๆเนี่ยมันจะแคบลงถามว่ามันแคบลงอยู่ประมาณไหนสูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก 67% ต่อปีนะครับ แย่สุดก็อยู่ที่ลบ 32% ต่อปีนะครับเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 14% คือทำ100ครั้งจะขาดทุนสัก31ครั้งนะครับถือ3ปีเนี่ยดังนั้นถือ3ปีบางคนบอกถือ3ปีหุ้นกำไรชัวร์คำตอบก็คือไม่ชัวร์หรอกครับมันเคยมีการขาดทุนมาแล้วตั้ง3ใน100 3ใน10นะครับ31ใน100ลองเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนเป็น5ปี7ปี10ปี15ปีลองสังเกตนะครับว่าพิสัยเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเรื่อยๆหมายถึงว่าช่วงโอกาสที่จะได้เยอะเนี่ยมันก็น้อยลง โอกาสที่จะขาดทุนได้เยอะมันก็น้อยลงเมื่อระยะเวลาลงทุนยาวขึ้นนะครับลองสังเกตนะครับจุดที่ผมคิดว่าเริ่มน่าสนใจนะครับเริ่มน่าสนใจเนี่ยอยู่ที่ประมาณนี้ครับ15ปี นะครับลองดูนะครับการถือหุ้น15ปีเนี่ย มันให้อะไรประมาณไหนนะ15ปีเนี่ยโอกาสที่ดีๆเนี่ยถ้าฟลุกจริงๆจะได้ 22% ต่อปีนะครับ ใน15ปีนั้น ถ้าเลวร้ายจริงๆจะได้ประมาณลบ 5% ต่อปี นะครับ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก9ไปปลายๆหรือ 10% ต่อปีทำไมผมถึงว่ามันเริ่มน่าสนใจขึ้นมาแล้วเพราะว่าอัตราการเกิดการขาดทุนขึ้นเนี่ยมันอยู่ประมาณสัก8ใน100นะครับหมายความว่า ในเคสที่อย่างคนเป็นคนอายุ20 30 40อย่างเงี้ยมีเวลาลงทุน15ปีอยู่แล้วเนี่ย แสดงว่าเงินที่เราใส่แต่ละก้อนนะครับเดือนหนึ่งสมมติว่าออมเดือนละครั้งแสดงว่ามี12ก้อนใช่ไหมครับ โอกาสที่มันจะมีบางก้อนที่ขาดทุนเนี่ยแล้วอาจจะเกิดความเสียหายประมาณนี้ครับประมาณ -5 ต่อปีใน15ปีเนี่ย มันอาจจะเกิดแค่8ใน100ก้อนหรือปัดเป็นเลขกลมๆก็คือ1ใน10ก้อน นะครับนั่นคือลงทุนเดือนลงทุนปีหนึ่ง12ครั้งเนี่ยอาจจะมีแค่ 1-2 เดือนที่เป็นช่วงที่เราซื้อแล้วไปเจอ เงิน2ก้อนเนี้ยหรือก้อนกว่าเนี้ยมันจะแจ็คพอตขาดทุนในระยะ15ปี นะครับแต่10กว่าก้อนที่เหลือเนี่ยมันได้กำไรหมด นะครับซึ่งกำไรที่ได้เนี่ยมันควรจะชดเชยขาดทุนที่เกิดจากไอ้แค่ 8% ตรงเนี้ยนะครับได้แล้วนะครับผมก็คิดว่าคนที่มีเวลาลงทุนยาวขนาดเนี้ยก็ถือว่า น่าจะเริ่มอุ่นใจกับการลงทุนในหุ้นได้ นะครับแต่ถ้ามี20ปีนะครับจากข้อมูลในอดีตเนี่ยก็คือโอกาสขาดทุนจากหุ้นเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลในอดีตนะครับมันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้หรือมันอาจจะไม่เกิดขึ้นอีกก็ได้อันนี้อยู่ประมาณสัก เนี่ยครับ 0% หมายความว่า ไม่มีโอกาสขาดทุนเลยนะครับในข้อมูลในอดีต ช่วงของผลตอบแทนก็อยู่ระหว่างประมาณนี้ครับ20นะครับดีสุดได้ประมาณ20แย่สุดก็ประมาณ 1.7 ก็อาจจะถือว่า สูงกว่าออมทรัพย์นิดนึงนะครับแต่ว่าเราลงหลายก้อนนะครับมันก็จะมีทั้งก้อนที่ได้ตามค่าเฉลี่ยก้อนที่ดีกว่าค่าเฉลี่ยแล้วก้อนที่ได้ด้อยกว่าค่าเฉลี่ยบ้าง นะครับ25ปีนี่ค่านี้ยิ่งลู่เข้าไปหาค่านี้เลยครับประมาณสัก 10-11% ต่อปี นะครับดังนั้นตารางนี้แหละที่กราฟนี้ที่เป็นตัวที่จะมาช่วยให้ความมั่นใจอีกอย่างหนึ่งว่า ความเสี่ยงของหุ้นนั้นมันก็มีวิธีดูมันนะครับถ้าดูมันสั้นๆก็ต้องยอมรับว่าเสี่ยงมากนะครับบางคนก็ชอบด้วยซ้ำนะครับบอกว่าโอเคงั้นจะลง1ปีเนี่ยเขาจะหาวิธีทำอะไรก็ได้ให้มันไปเจอปีที่มันดีๆเนี่ยคือปีที่โตเป็น 100% นะครับแต่ว่าในแง่ของถ้าให้ผมแนะนำคนที่ทำงานเรามีอาชีพอื่นนะครับเรามีทักษะด้านอื่น จริงๆถ้าหวังจะให้เงินทำงาน จริงๆเราวิธีหนึ่งที่ง่ายก็คือเตรียมเวลาให้มันมากพอ เตรียมเวลาให้มันมากพอแล้วก็ ใช้ประโยชน์จากสถิติตรงนี้ครับว่าถ้าถือได้ยาวนานพอนะครับแล้วก็เราลงทุนเราไม่ได้ลงก้อนเดียวเรามีการลงต่อเนื่องนะครับลงรายเดือนบ้างลงรายปีบ้างมันก็จะมีก้อนส่วนใหญ่ที่มันกำไรนะครับแล้วก็เป็นกำไรระดับที่สูงนะครับ 10-11% นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของหุ้นกับการลงทุนระยะยาวครับ